สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษพลาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับพาไปย้อนดูนะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะครับในยุคก่อนที่คุณทรัมป์รับตำแหน่งนะครับและหลังคุณทรัมป์รับตำแหน่งนะครับณช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นกับตลาดทองบ้างนะครับผมนะฮะหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของภาพรวมราคาทองคำล่าสุดกันก่อนครับตรงนี้ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของโครงสร้างของราคาทองคำแท่งนั่นเองนะครับจะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะครับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนักหนึ่งบาทครับขายออกเมื่อวันศุกร์ช่วงเวลาบ่ายสี่โมงครึ่งนะครับขายออกอยู่ราวประมาณ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยสำหรับราคาทองไทยนะครับมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำโลกนะครับก็ถือว่ามีการ ปรับตัวนะครับเคลื่อนไหวอยู่แถวประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถือว่ามีการปรับตัวมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับในส่วนของราคาทองคำโลกนะครับทีนี้นะครับก็ใกล้แล้วนะครับที่จะถึงเดือนหน้านะครับก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาลองส่องสถิติดูครับว่านะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับตัวไซเคิลการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงของเดือนธันวาคมนะครับส่วนใหญ่นะครับทองนะครับมักจะเคลื่อนไหวในทิศทางใดนะครับเทปนี้นะครับผมก็ตั้งใจนะครับ มา record ข้อมูลย้อนหลังให้นะครับประมาณสิบปีย้อนหลังเลยนะครับเราจะมาเจาะดูกันว่าทุกเดือนธันวาคมเนี่ยของแต่ละปีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เทรนด์นะครับมันเลือกที่จะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงนั่นเองนะครับต้องบอกกันว่าข้อมูลนี้นะครับก็ไม่ได้แบบอ้างอิงนะครับผมนะว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะขึ้นหรือจะลงแต่เราจะ reference ให้ดูครับว่าในอดีตนะครับพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของทองคำส่วนใหญ่ในเดือนธันวาคมเนี่ย มันเคลื่อนไหวในลักษณะแบบไหนนะครับเอามาเทียบเป็นสถิติดูซิว่ามันอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นะครับเพื่อเราจะนำข้อมูลตัวนี้นะครับมาใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับในการวางแผนนะครับในการซื้อทองคำช่วงเดือนธันวาคมนะครับเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มย้อนไปในส่วนของปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วกัน นะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับราคาทองถือว่า sideway up นะครับผมนะฮะปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงของประมาณวันที่สิบวันที่เจ็ดที่แปดธันวาคมก็ปรับตัวขึ้นถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับหลังจากปรับตัวย่อลงในช่วงเดือนสิบเอ็ดนะครับจะเห็นจากกราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับว่านะครับเลือกที่จะปรับตัวขึ้นไปนะครับอพอพ้นกลางเดือนนะครับก็โมเมนตัมชัดเจนขึ้นนะครับในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง เช่นกันนะครับทอง sideway up นะครับปรับตัวขึ้นตลอดทั้งเดือนเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับธันวาคมนี้นะครับก็ถือว่า sideway up เช่นกัน ปรับตัวขึ้นตลอดนะครับหลังจากปรับตัวร่วงในช่วงของเดือน สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เช่นกันนะครับร่วงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบ เอ่อร่วงเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับก็ถือว่านะครับค่อยๆทะยานนะครับปรับตัวขึ้นนะครับ ปี สองพันสิบแปด ครับเหมือนกันครับ sideway up หมดเลยนะครับผมนะทำรูปแบบขาขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับ นะฮะตรงนี้นะครับราคาทองก็คือว่านะครับ ปรับตัวขึ้นนะนะครับผมนะฮะตลอดทั้งเดือน เอ่อแต่ว่าสัญญาณที่ชัดเจนน่าจะประมาณวันที่ แปด ที่ เก้า นะครับ ปี สองพันสิบหก ลงชัดเจนนะครับ ปี สองพันสิบห้า เป็นไงครับ ค่อยๆ sideway up ปรับตัวขึ้นหรือ sideway เองแต่ว่าทรงนะน่าจะปรับตัวขึ้นต่อ นะครับปี สองพันสิบห้า เป็นไงครับ อ่าพยายามปรับตัวขึ้นนะนะครับผมนะฮะแม้จะมีย่อลงมาบ้างแหละนะครับแต่ว่าเหมือนจะส่งต่อนะครับให้เดือนหน้าเนี่ยปรับตัวขึ้นมากกว่านะครับนี่ก็คือพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาทองที่มักจะส่งท้ายนะครับทำรูปแบบขาขึ้นเพื่อขึ้นต่อในเดือนหน้านั่นเองนะครับมกรานะครับเป็นไงฮะปรับตัวขึ้นเลยเห็นไหมครับนี่ก็มกราเช่นกันนะครับ อ่าไปละไปต่อ นะครับมกราก็ฟื้นคืนชีพหมดนะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วมกราฟื้นคืนชีพหมดเลยนะครับผมแม้จะมีการปรับตัวย่อลงมาบ้างนะครับ โอเคเนาะภาพรวมโดยสรุปนะครับจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากข้อมูลย้อนหลังเนี่ยนะครับไปถึง สิบ ปีเลยนะครับข้อมูลส่วนใหญ่นะก็บ่งบอกไว้เลยว่านะครับเกือบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงของเดือนธันวาคมไม่ขึ้นต้นเดือนนะครับประมาณสักวันที่ แปด ที่ เจ็ด ธันวาก็ปรับตัวขึ้นนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็ขึ้นหมดนั่นเองนะครับมีหนำซ้ำนะครับธันวาคมขึ้นแล้วมกราคมขึ้นต่อนะครับผมนะดูจากกราฟเนาะนะครับ พุ่งต่อนะครับผมนะในเดือนมกรานะครับก็คือหลังเปิดปีใหม่มาก็ปรับตัวขึ้นนะครับนี่ก็เป็นการนะครับบ่งบอกพฤติกรรมของราคาทองที่เคลื่อนไหวในอดีตในช่วงของเดือนดังกล่าวว่ามันเป็นพฤติกรรมแบบนี้มันเป็น seasonal แบบนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันว่า seasonal ทองคำนะครับผมนะมันก็จะขึ้นในช่วงของธันวาคมนะครับผมเกือบทุกปีนะครับผมนะถ้าปีนี้นะครับ คำถามคือจะขึ้นหรือจะลงนะครับผมนะถ้าดูแล้วนะครับผมนะ ถ้าย้อนไปที่เดือนปัจจุบันพฤศจิกายนนะครับเราจะเห็นว่าทองคำเนี่ยนะครับปรับตัวลงแรงนะนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการเป็นไงครับ เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับในช่วงของท้ายเดือนเห็นไหมครับ อ่า bottom มีการยกขึ้นนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับแท่งวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับผมนะ สอง พันหกร้อยหกสิบ นะครับ สามารถทะลุนะครับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ นะครับที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านเอาไว้ ตอนนี้ยืนเหนือแล้วนะครับผมนะฮะถ้ายังประคองยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ นะครับ จะส่งผล direction ขาขึ้นนะครับในช่วงของประมาณต้นเดือนธันวาคม จะเป็นแรงส่งที่ดีเลยนะครับผมนะให้ราคาทองคำขึ้นต่อนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตัดมาที่ในส่วนของ fundamental กันบ้างครับ มีอะไรที่จะหนุนราคาทองคำในช่วงเดือนธันวาคมบ้าง หนึ่งเลยนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับเราจะมีการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นในช่วงของ สิบแปด สิบเก้า นะครับ และตอนนี้นะครับในตลาดเนี่ยนะครับยังคงมองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยอีกประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออีกประมาณ ยี่สิบห้า basis point ถ้าลดแบบนี้ได้ตามจริงนะ เออตามจริงนะ ดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าและหนุนทำให้ราคาทองคำโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นได้นะครับ ราคาทองคำโลกไม่พอนะนะครับ ราคาทองคำโลกขึ้น ทองไทยก็ขึ้นเช่นกันนะครับ นี่ก็คือปัจจัยนะครับหลักๆเลยก็คือทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐนั่นเองนะครับ ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าประมาณวันที่ สิบแปด เฟดจะลดดอกเบี้ยจริงไหม ถ้าลดจริงแน่นอนครับว่าทองน่าจะขึ้นต่อ กองทุน เอส พี ดี อาร์ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ทราบผลนะครับว่าคุณทรัมป์รับตำแหน่งประธานาธิบดีมีการเทขายลงมานะครับ แต่หลังจากนั้นก็มีการซื้อของกลุ่มกองทุนมาโดยตลอดนะครับ ตัดกลับมาที่ในส่วนของภาพรวมดอลลาร์กันบ้าง ต้องบอกก่อนว่าดอลลาร์นะครับก็เริ่มเสียทรงแล้วนะครับ ถ้าเสียทรงลงไปหรือเคลื่อนไหวต่ำลงไปกว่านี้หมายความว่าดอลลาร์อ่อนค่า ตรงนี้แหละจะหนุนทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับ นอกจากนี้เองนะครับเราจะมีในส่วนของ fundamental ในเรื่องของสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับ แล้วก็ในส่วนของภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งตอนนี้นะครับเริ่มซาซาลงไปแล้วนะครับ แต่ไม่กี่วันนะครับก็เริ่มเริ่มมีสัญญาณถึงความตึงเครียดเพิ่มมาเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ หลังจากรัสเซียเนี่ยขู่นะครับจะใช้ขีปนาวุธนะครับโจมตีอีกระลอกหนึ่ง ตรงนี้เองครับอาจจะทำให้ตลาดทองเนี่ยกลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งหากสถานการณ์ความตึงเครียดเนี่ยรุนแรงเอ่อรุนแรงมากขึ้นนะครับรัสเซียมีการยิงยูเครนมีการใช้อาวุธหนักแน่นอนทองจะขึ้นแน่นอนในช่วงของธันวาคมนี้นะครับประกอบกับในส่วนของตะวันออกกลางนะครับมีข้อตกลงหยุดยิงก็จริงแต่ว่าเมื่อวานนะครับก็มีการยิงเกิดขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าข้อตกลงนี้นะครับยังคงจะเป็นข้อตกลงที่ใช้ได้ต่อหรือไม่นะครับต้องมาติดตามกันต่อนะครับหากนะครับมีการยิงกันต่อเนื่องข้อตกลงนี้มันก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลนะครับและความตึงเครียดจะกลับมานะครับนี่ก็คือโมเมนตัมขาบวกที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวาคมนั่นเองถามว่าโมเมนตัมขาลบมีไหมก็มีนะครับแน่นอนครับว่าหากเฟดเนี่ยไม่ลดดอกเบี้ยมาล่ะแน่นอนทองคำน่าจะย่อนะครับผมนะฮะก็คือ <laughs> แต่ตอนนี้นะครับตลาดยังเชื่อว่าเชื่อมั่นว่านะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่าจะลดแหละนะครับต้องมาดูกันอีกทีเนาะนะครับแล้วประกอบกับถ้าเกิดสงครามมันไม่ได้ทวีความรุนแรงขึ้นล่ะนะครับมันก็จะไม่มีปัจจัยหนุนนั่นเองนะครับผมนะฮะโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับแต่สิ่งที่ พอเราพอจะรู้ไกด์นำทางเนี่ยก็คือข้อมูลทางสถิตินั่นเองนะครับที่ยังมองว่าส่วนใหญ่แล้วทองมักจะปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงของธันวาคมนะครับผมนะฮะ โอเคเนาะสรุปแล้วนะครับอย่างที่บอกเนาะก็เราเราก็ได้รู้ภาพรวมนะครับพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาทองช่วงเดือนธันวาคมแล้วนะครับ ตลอดเวลาย้อนหลังสิบปีเลยนะครับย้อนให้เต็มที่เลยนะครับ อ่าโอเคเนาะ เนี่ยครับผม นี่คือภาพรวมโดยสรุปเลยที่ส่วนใหญ่มักจะปรับตัวขึ้นนะครับผม มีเดือนเดียวครับที่ปรับตัวลงก็คือ ธันวาคมปี สองพันสิบหก ช่วงคุณทรัมป์นะครับผมนะฮะแต่ว่ามกราคมเห็นไหมครับปรับตัวขึ้นกระฉูดเลยนะ นะครับ โอเคเนาะ โอเคครับหวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับในการตัดสินใจนะครับวางแผนเอาประกอบการตัดสินใจในการวางแผนการลงทุนทองคำสำหรับเดือนหน้านะครับเราได้คีย์แล้วนะครับผมนะฮะก็ที่เหลือนะครับก็ดูในส่วนข้อมูลทางเทคนิคต่อไปนะครับว่าจะไปต่อได้หรือไม่นะครับ Fundamental นะครับถ้าเป็นไปตามที่ผมบอกว่าเฟดลดดอกเบี้ยสงครามรุนแรงขึ้นนะครับเราก็จะอาจเห็นราคาทองกลับปรับตัวขึ้นได้ในเดือนธันวาคมนะครับผมนะหวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับของ Ausiris ครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่เตรียมมาก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีประเด็นอื่นอะไรอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมีทำในส่วนของรายการ special ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นักวิเคราะห์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง